เออนี่ครับสิไปขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง นี่ ยูโน่เสียนนท์ นี่นี่นี่ โอ้โอ้
ไปบ่ มา มึงเชื่อไหม
นี่ครับบรรยากาศมาสนามบินครับตอนนี้ก็จะได้แยกย้ายครับพี่น้องก็จะได้ไปขึ้นรถเดินทางกลับบ้านกันต่อ
หนาบ่ได้อีหล่าบ่พายว่ากระเป๋าก่อน
เอ้าเสี่ยอามหายไปไหน เสี่ยอามเสีย เอ้าอยู่นี่ โอ้ยเสี่ยอามอยู่นี่
โอ้ยเงืดเงืดไหล
Yeah, you เสียนนท์ Yeah, you know, yeah.
อยู่โน่เสียนนท์
ขนาดเพื่อนใส่เสื้อขนาดนี้ยังจำกันไม่ได้อีก อยู่กันแค่ตรงนี้แหม
เออโอ้ล่าสุด
เงืดไหล
เออมาเบิ่งอีหล่าต่อพี่น้องไปเด้บัดนี้สิขึ้นรถแล้วเด้บัดนี้
รถมาแล้วบ่
เดี๋ยวล่ะรอรถรอรถอยู่
เฮ้ยเป็นสีหาวนอน
เดี๋ยว พอดีเราให้หล่า
นี่วันแนวนี่วันนี่ โอ้นี่ลงคาถา
ลงคาถาให้
ลงคาถา
เดี๋ยวให้หล่าลงคาถาให้โทรศัพท์ผมพร้อมเด้นี่ มันจะได้ขังๆโอมองหญิงองหญิงองหญิงเพียง ต่อเลย
เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดไปบ่
สวัสดีครับ สามพัน คนนะครับ
สวัสดีครับสามแสนกว่าคนนะครับกำลังอยู่ในตอนนี้
ว้าย
เกอย่างเดียวเกบ๊อบอย่างเดียวนะ
โอเคได้ได้ได้ เอ่อพี่น้องครับผมขออนุญาตลงเด้อให้ทุกคนไปเบิ่งช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่นิกกี้ไลฟ์สดอยู่เด้อครับพี่น้องเด้
ครับผมครับ
อ พอกันไหมครับฝากเบิ่งคลิปน้ำเด้อครับพี่น้อง
พระเจ้าพระเจ้าไปใส่เบิร์ดแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้พี่ไลฟ์สดอยู่กับบอกเนาะ
เอาเอาก็ถ่ายไปเลยมันไปบิกไลท์ก็
เนี่ย
ไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
ไลท์ไปโลด
ไม่ใช่
ทำไม
คือเราคุยกันเมื่อกี้
ทำไมเป็นไรอ่ะเป็นไรเขารู้แล้ว
เออ
เออ เขารู้อยู่แล้วว่าเสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มเป็นคนยังไงเขาไม่นี่หรอกไอ้ทะเลอ่ะ
ไม่ไม่สรุป ให้ใหม่ สรุปลูกสาวได้ขึ้นบ่เนี่ยมาเลี้ยง
ไม่ได้ขึ้นครับกลับครับ
อ่าเนี่ยสรุปแล้ว
พ่อสิไปเบิ่ง
ไปอยู่มาเลี้ยงไปอยู่
ผมหมดแล้ว
ไปใส่มาเลี้ยงอ่ะ
เสียอามเฮาเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกันดิ ไปโทษนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปพี่หลาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยคนญี่ปุ่นมีแต่ผู้ขาว
เฮ้ย
เห็นผู้บ่าวญี่ปุ่นบ่
แล้ว ไปจะไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะถ่ายรูปนิดนึงเดี๋ยวเซลฟี่เซลฟี่เออเออเออ
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้เนี่ย
โอเค อ่ามาหนึ่งสอง ไปครับหนึ่งสอง โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายนอกเพราะรถรถจอดได้ไม่นาน
โอเค ไป
ขอโทษนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ออกเด้อออกเด้อพี่น้อง โอเคครับพี่น้องค่ะเก็บบรรยากาศมาฝากครับโอ้สุดยอดหลายครับ ไอ้เนี่ย เอาครับพี่น้องครับเกิดรถแล้ว
ไปว่าล่ะเอามันใส่ของเขา
ไป
ดูดังออกที่ต่อ
ไปเที่ยวแหม
มันแช่ออนไปชั่วโมง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปแล้วไปแล้วนะ
ไปกินข้าวบ้านพระรามห้าโจบอก พระเอกจะไปเอารถ
ฮัลโหล มาเร็วๆครับผม ประตูสี่ชั้นสี่ครับ อ๋อโอเค
ติดติดติดเหลือง อาโพด
สรุปนอนไหน
อาโพด
เพราะไม่ต้องนอนก็ได้นะเพราะลูกการไปเขาจะกลับขอนแก่น
ครับเวลาจะขึ้นรถแล้ว บ๊ายบาย
ให้แบบภาษาดีนะญี่ปุ่นเนี้ย
ขึ้นรถลูกไปเดี๋ยวรถจอด
ก็สวัสดีนะ
เออ
ไป
พอกันครับ เออ
ขึ้นคันนู้นคันนู้น
ไป ไปกันต่อเข้า
ไปคลิปนู้นทีนี้
เออ โอเคครับพี่น้องครับ กาคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยครับพี่น้องพี่น้องครับตอนนี้ก็อีหลาขึ้นรถไปแล้ว เดินทางไปบ้านบอโจไปเอารถแล้วก็เดินทางกลับเนาะ ตอนนี้ผมกับสิยางไปรถครับพี่น้องไปขึ้นรถกับเสียนนท์เนาะเสียอาร์มซอบี กะสิมีคลิปต่อครับพี่น้อง บอโจน่ะสิไป บอโจซ่อนรถครับกะสิไปเบิง หน้างานมื้อนี้ครับอยู่ กินซ่าลังสิตครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องติดตามครับก็สิมีคลิปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม แต่ตอนนี้ก็โอ้ดีใจหลายครับพี่น้องนี่ล่ะบอโจ มาฮอด ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยโอ้อบอุ่นแห้งขนลุกพี่น้องมื้อนี้ ก็มาสึกแบบ ตื่นตันใจหลาย ครอบครัวเนาะครอบครัวมาฮอดแบบโอ้ดีใจหลาย ดีใจหลายครับพี่น้อง วันนี้สิย่างไปรถวันจำมองจอดรถบ่ได้เด้นี่ ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง เมื่อนี้มาลุ้นกันนะพี่น้องว่า สิถึงสามหมื่น subscribe ไหม ซ่องผมเนาะ
เป็นไงไลฟ์สดเมื่อกี้นี้ได้คนติดตามเพิ่มอีกก็เลย
โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งครับพระเจ้าเบิ่งจังไรครับเบิ่งได้ยังครับแต่ว่ามันก็เหลืออีกบ่ฮอดพันคนครับตอนนี้ ถึงเนสาม ถึงสามหมื่น sub ตอนนี้บ่อีกเหลือบ่ถึงพันคน นี่ครับพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้องให้การตอบรับอย่างดี
สุดยอดครับสุดยอด ในการตอบรับเป็นอย่างดีโอ้อบอุ่นแห้ง คนลุกวาบวาบ
โอ้สองพันเก้าพันหนึ่งร้อยเหรอ
โอ้หนึ่งร้อยเลยเก้าร้อยเห็นไหมครับ
เด็ก เมียนเลยเก้าร้อย
เออพี่น้อง
เมื่อกี้จากสองพันกว่า
แม่นครับจากสองพันกว่า ตอนนี้เหลือเพียงเก้าร้อยคนไปเพราะงั้นเด็กกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปกดติดตามให้ผมนะครับผม แต่สิมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ไปกินข้าวกันนะพี่น้องครับ ไอ้เป็นนนท์ครับไอ้อิหลานี่กลับเล่นมาครับนี่
เดี๋ยวเขาไปกินข้าวครับอุ๋งอิง
อ๋อไปกินข้าวก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินข้าวกับอุ๋งอิงพ่อโจ
โอ้ โอ้โหพี่น้องติดตามติดตามเด้อ
ว่าอีไปกินยังยุ่ใส่อะไรแบบไหน
เนียนติดตามเลย นี่มีเสื้อผ้าอีกแล้วมีเสื้อผ้าอีกแล้ว
โอ้ยได้คุยกันแล้วว่า
โอ้คิดฮอดหลายเนาะ เออคุยกันเพื่อน
ถ้าเขาโทรศัพท์เด้อสันว่า
โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง อ้าวมาถึงไอ้ ต้องลงลิฟต์ไปก่อนเฮา เฮามาจอดสั้นไหนวะ อ๋ออันนี้สั้นหา โอเค
ของเราอยู่ชั้นไหนชั้นชั้นหนึ่งไหม
แต่ตัวทวด ของเขาสั้นหนึ่งหรือสองวะ จำบ่ได้
แล้ว G ลืมกันหมด G สอง
จีสองอ๋อ
G สองเนี่ยอะไร
นี่ครับพี่น้องครับอยู่เทิงลิฟต์เดี๋ยวสิย่างไปรถเดี๋ยว คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องหลังจากส่งอีหลาขึ้นรถแล้วผมก็สิไปรถ
ฟูเลยทีเดียว
อ่าผมก็สิไปรถครับผมแล้วก็สิไปกินข้าวกับบอสโจ
เอาเบิ่งไปยืนยิ้มอยู่
ติดตามไว้ครับ กะพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ